بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ โครงการช่วยเหลือครอบครัวยากไร้ โครงการเยี่ยมเยือนเรือนจำและอบรมจริยธรรม และการทำงานของมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ ในภาพรวมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องครับ มาร่วมกันบริจาคมาร่วมกันให้การสนับสนุน ในงานเราจะไม่ลืมพวกท่าน วันเสาร์ที่ 21 มิถุนายนนี้ ให้พี่น้องมามีส่วนร่วมกันครับมาแสดงพลัง เพื่อให้เรานั้นได้มีส่วนร่วมในการดูแลสังคม ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ประสบกับปัญหาเรื่องของการก้าวพลาดต่างๆ รวมถึงพี่น้องที่ประสบเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เกี่ยวกับความมิสกีนฟากีรความยากจนความขัดสน พลังของพวกเราจะเป็นการช่วยเหลือพวกเขา และดูอาของพวกเขาก็จะเป็นการช่วยเหลือพวกเราเช่นเดียวกันเชิญชวนพี่น้องครับมาร่วมงานกันในมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ ซอยข้างรามคำแหง 155 ครับ
เราคือมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ เราช่วยเหลือด้วยจิตอาสา เราคือมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ มาพร้อมใจร่วมมือกัน